ครับอันนี้ร้าน runalarm นะครับ ตัว PCX ครับ125นะครับ ดูแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยน้องบอกว่า2 ปีแล้วรถยังใหม่อยู่เลย นะครับด้วยความไม่ไว้วางใจนะครับติดตั้งกันขโมยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผม test ตัวเก่าให้ดูด้วยนะครับว่า สามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับอยู่ด้วยกันได้นะครับเรา ไม่กวนกันนะครับ นะฮะไม่กวนกันนะครับ สัญญาณร้องแล้วก็จะหยุดลงนะครับภายในเวลา5 วิถึง10 วิเองนะครับเราจะไม่ร้องจนแบบแบตหมดเลยครับร้องยาวจนแบตหมดนะครับ เป็นการ test นะแต่ถ้าโดนต่อเนื่องเนี่ยมันจะร้องยาวขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเสียงหวอเกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ผม test ไปหลายคลิปแล้วคลิปนี้ก็คือคงเว้นไว้หน่อยเพราะว่ามันดังมากเกินไปนะคนแถวบ้านนี้เริ่มเลยครับ อันนี้มาต่อไปนะครับส่วนต่อไปเป็นหมวดปิดเสียง เข้าโหมดปิดเสียงปุ๊บเวลาใครโดนรถเราเนี่ยไฟมันจะขึ้นอย่างเดียวนะครับขึ้นหมดแล้วนะครับ4 จุดนะครับแต่จะไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วเราไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามีใครเนี่ย เอากุญแจผีนะครับมาเสียบรูกุญแจเรานะครับ ไฟขึ้นเตือนอยู่แล้วนะครับ เปิดสวิตช์ออนแล้วนะครับ สตาร์ทนะครับ นะได้ยินแต่เสียงแช่แช่แช่นะครับยังไงก็ไม่ติดนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักมันจะมีเสียงร้องเกิดขึ้นมานะครับ นะฮะคือ การขโมยของเราเนี่ยถ้าทำการล็อกรถแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมวดเปิดเสียงหรือปิดเสียงก็ตามนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้ถ้าเราไม่สั่งให้ปลดล็อกก่อนนะครับ ตรงนี้หมวดต่อไปเป็นหมวดสตาร์ทที่รีโมทนะครับสามารถกดสตาร์ทได้เลย ท่อดังฟังชัดเลย ฟังดังที่รีโมทด้วย ฟังดังที่รีโมทได้เลยนะครับ นะแล้วก็ในส่วนของขาตั้งนะครับถ้าเอาลงมันก็ดับเครื่องนะครับปกตินะครับระบบ ปกติเลยของรถนะครับไม่มีระบบไหนที่สูญเสียไปเลยนะครับติดตั้งกับผมนี่คือ รถมายังไงกลับไปอย่างนั้นเลยนะครับสบายใจได้นะครับ แล้วก็มีโหมดการสร้างการสั่นสะเทือนนะครับอยู่4ระดับนะครับในตรงนี้เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีโหมดกันขโมย เพิ่มเติมอีกนะครับแต่ผมไม่สอนนะครับสนใจไงติดต่อมาครับขอบคุณมากครับ